สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาอ่านมังงะกันนะครับ วันนี้เราจะมาอ่านมังงะกันชื่อเรื่องว่า กลับบ้านได้แล้วนะครับ คุณอาคัตสึ ยังไงก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับ ไปรับชมได้เลยครับ ไปกันเลย วันนี้อาจารย์ ได้ให้ผมอยู่ช่วยงานหลังเลิกเรียน ทำให้ผม ได้กลับบ้านช้า นะครับ มันก็ช่วยไม่ได้นี่นะ เพราะมันเป็นปิดประจำวันไปแล้ว เอ๊ะ ถ้าอย่างนี้ถ้าคุณอาคัตสึ มาถึงแล้วไม่เห็นผม เขาคงกลับบ้านไปแล้วแน่นอน ถ้าเป็นแบบนั้น วันนี้ผมต้องปลอดภัยแน่นอน เลยแน่ๆ <laughs> ว้าว เรารอเวลานี้มานานแล้ว เราจะรีบกลับบ้านไป อ่านมังงะให้หนำใจ หลังจากนั้นเราก็จะ เฮ้ย ฉันรู้นะว่าแกอยู่ในนั้น ออกมาเปิดประตูให้ฉันเดี๋ยวนี้ อย่าให้ฉันโมโหไปมากกว่านี้เลยนะ นั่นนั่นอะไรของเจ๊เขาวะนั่น นึกว่าคนมาทวงหนี้เลยหรือไงกัน นะ คุณอาคัตสึครับ คุณทำอะไรอยู่นั่นน่ะครับ อะไรของแกวะ นี่แกไปมัวทำอะไรอยู่ที่ไหนมา ปล่อยให้ฉันรออยู่หน้าประตูแกอยู่ตั้งนาน ผะผะผมก็ต้องมีธุระไปทำบ้างสิครับ แล้วทำไมคุณต้องมาโกรธผมขนาดนี้ด้วยล่ะครับ อืม ติ๊กต๊อก ติ๊กต๊อก ก็ ก็ฉันคิดว่านายกำลังเมินฉันอยู่นี่นา เมินคุณงั้นเหรอ อันนั้นผมอยากลองทำมากสุดๆเลยนะนั่น คุณอาคัตสึ ก็มีด้านเป็นเป็นเด็กเหมือนกันนะเนี่ย อะ พูดดังไปเหรอเนี่ย <laughs> ขำอะขำอะไรของเอ็งวะ ไอชิรายะ ถ้าอย่างนั้นฉันจะทำให้มั่นใจเลยว่า นายจะไม่ปล่อยให้ฉันรอนานอีก พลึบ เอ๊ะ อะไรกัน เอ๊ะ นี่รู้ว่าเธอจะเอาอาวุธร้อนของเธอ มาฉีกผมเป็นชิ้นแน่เลยหรือเปล่าเนี่ย เดี๋ยวนะครับคุณอาคัตสึ เดี๋ยวคุณใจเย็นๆหน่อยนะครับ ถ้าถ้าอย่างนั้นเรามาแลกช่องทางติดต่อกันดีกว่าไหม ถ้ามีอะไรเราก็ได้มาติดต่อกันได้ เอ๋ ครับ ครับผม ถ้าถ้าอย่างนั้นก็บอก ไอ ดี ไลน์นายมาสิ ครับครับผม ถ้าตอนนี้หัวใจของผมเต้นระรัว เพราะตอนนี้มีผู้หญิงมาขอ ไอ ดี ไลน์ของผม เป็นครั้งแรกในชีวิตของผม เลยก็ว่าได้ แล้วมันก็จบไปแล้วนะครับ งั้นก็ผมเพิ่งหัดพากย์ไงก็ขอฝากกดไลค์กันด้วยนะครับ กดติดตามด้วยนะครับ ไม่ก็แชร์ก็ได้ยินดีเลยนะครับ ให้ได้รอยย้ายเลยนะครับ ขอฝากกันด้วยนะครับ